ผู้สูงอายุกับเอดส์ห้าความเสี่ยงที่ถูกมองข้าม ฟังโปรบีเลยค่ะ คือจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยนะคะก็มีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อ เอช ไอ วี เท่าๆกันเลยนะคะ เขาบอกว่า older people ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มติด เอช ไอ วี กันเพิ่มขึ้นด้วย มาดูว่าเพราะอะไร ข้อแรกเลย เขาบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยเวลาไปพบแพทย์นะ ก็จะไม่ค่อยคุยกับหมอเรื่อง เอช ไอ วี หรอก เพราะว่าพอสูงอายุแล้วก็จะมีโรคอื่นเข้ามาเป็นหลักอะ่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยได้พูดคุยกับหมอเรื่อง เอช ไอ วี คิดว่าเออมันเป็นเรื่องไกลตัวเรา มันไม่เกี่ยวกับเรานะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยคุณจะสังเกตเลยว่ามันมีการรณรงค์ในการตรวจเลือดเนี่ยนะ ก็เขาบอกว่าใครควรตรวจการติดเชื้อ เอช ไอ วี บ้าง จะเห็นว่าไม่เห็นเกี่ยวกับผู้สูงอายุเลย ไม่เห็นเกี่ยวกับวัยทองเลย แล้วเราก็เลยคิดว่าเราเป็นวัยทองแล้ว เราอายุเยอะแล้ว คงไม่ต้องตรวจ เอช ไอ วี หรอกนะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าข่ายที่เขาบอกว่าควรจะตรวจ นั่นแหละเป็นการพลาดอย่างหนึ่งเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ความเสี่ยงที่สองเขาบอกว่าวัยทองหรือสูงอายุเนี่ยนะ คือไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอช ไอ วี ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกัน แล้วเผอิญว่าอาจจะแบบเดิมก็มีคู่นะเป็นรักกันเนี่ยจนแก่จนเฒ่า แต่ว่าเผอิญพอถึงช่วงวัยทองนะคะ อาจจะมีการเลิกกันไป หรืออาจจะมีข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตไป ก็เลยมีแฟนใหม่ แล้วก็ไม่ได้ป้องกัน เพราะว่าคิดว่ายังไงก็ไม่ท้องก็เลยแบบไม่ป้องกันอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็เลยจะติดเชื้อทางการมีเพศสัมพันธ์เนี่ย แล้วก็ได้เชื้อ เอช ไอ วี มาด้วย ข้อสามมาตรวจพบช้า แล้วก็เริ่มต้นการรักษาช้าไปหน่อย คือเราอายุเยอะแล้วพอไปคุยกับหมอก็คุยแต่เรื่องโรคประจำตัวกว่าจะมารู้ว่าติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ย ก็ตอนนั้นอาการอาจจะเยอะแล้ว แล้วพอมาเริ่มทานยาต้านนะ ผู้สูงอายุเนี่ยก็มียาประจำตัวเยอะนะคะ มีหลายยาที่จะต้องทานนะคะ ทานยาต้านเพิ่มอีกเนี่ยนะคะ ก็เลยลืมทานบ้างทานบ้างไม่ทานบ้าง ทานไม่ตรงเวลาเหมือนที่ควรจะทาน ก็เลยทำให้อาจจะเกิดอาการดื้อยาได้ แล้วก็บางทีลืมต่อกันเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่ไปรับยาบ้าง ก็เลยจะป่วย ป่วยหนักเป็นเอดส์ แล้วก็รักษาไม่ทันอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ความเสี่ยงที่สี่เนี่ยก็คือเขาบอกว่าอย่างว่านะบ้านเราเนี่ยเรื่องโรค เอช ไอ วี เนี่ยโรคเอดส์เนี่ยนะคะ เราก็ยังไม่ค่อยจะชินหรือยอมรับกันเท่าไหร่ เรายังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่ แล้วก็ใครที่เป็นอยู่เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเป็นตราบาปนะ เป็นอะไรที่แบบว่าน่าอับอายไม่กล้าออกไปพบผู้คนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปรับยาไม่ได้ไปรักษา แล้วก็อาจจะป่วยหนักนะคะ ในที่สุดก็อาจจะเป็นเอดส์เสียชีวิตได้ ความเสี่ยงที่ห้านะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่สูงอายุนะคะ ก็จะมีโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจ เกี่ยวกับไตนะคะ เกี่ยวกับตับ คราวนี้พอมารับเชื้อ เอช ไอ วี เข้ามา เชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยเขาก็ทำลายภูมิต้านทานของเราอยู่แล้ว ทำลาย cd4 คือถ้าเกิดเป็นโรคหัวใจธรรมดาก็อย่างเดียวก็โอเค เราก็ยังพอถูไถ แต่พอมีรับเชื้อ เอช ไอ วี มาแล้วก็มีโรคหัวใจด้วยอย่างเงี้ย มันก็จะเพิ่มความรุนแรงไปในทุกเรื่องเลยนะคะ ก็เลยจะแบบมีความเสี่ยงที่คุณจะป่วยหนักแล้วก็เป็นเอดส์แล้วก็เสียชีวิตได้นะ แล้วบีก็มีตัวช่วยอีกสองตัวสำหรับผู้สูงอายุนะ มีสองตัวนี้นะเป็นตัวช่วย เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่ม cd4 แล้วก็เขาช่วยบำรุงตับบำรุงไตให้กับผู้สูงอายุด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งคือสีเหลือง เอช อาร์ ที เนี่ยเขาก็จะช่วยเรื่องหัวใจความดันไขมันนะ เพราะฉะนั้นสองตัวนี้จะช่วยดูแลผู้สูงอายุนะ พวกวัยทอง แล้วก็เพิ่มภูมิเพิ่ม cd4 ด้วยสำหรับผู้ที่อยู่กับเชื้อไวรัส เอช ไอ วี นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ